สวัสดีครับ FC แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห ได้เข้าไปฟังบอสบิ๊กพูดถึงนโยบายของวงโตเกียวมิวสิกปีหน้านะครับ ที่บอกว่าปีหน้านักร้องคนที่อยู่ประจำวงเท่านั้น ถึงจะได้เดินสายกับค่ายนะครับ FC ทุกท่าน ก็เป็นธรรมดาแหละครับ การพัฒนาปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงทำให้องค์กรเจริญขึ้นและมีคุณภาพที่ดีเยี่ยมนะครับ ในเมื่อองค์กรเติบโตขึ้น ความมีมาตรฐานมันก็ต้องเป๊ะไปด้วยนะครับ FC ในการเดินสายโชว์ผลงานต่างๆนะครับ อันนี้ก็ต้องเข้าใจความรู้สึกของผู้บริหารองค์กรนะครับ ที่ต้องการให้โชว์ต่างๆ และศิลปินที่มีความพร้อมในการเดินสายไปกับวงนะครับ จะได้มีมาตรฐานเดียวกันนะครับ FC และโชว์ต่างๆนะครับ เพื่อผู้จัดงานจะได้โชว์ที่เหมือนๆกัน เป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับ FC ไม่ใช่ว่าผู้จัดคนนี้ได้โชว์ครบทุกอย่าง แต่ผู้จัดอีกเจ้าหนึ่งกลับได้โชว์ไม่ครบ สาเหตุเพราะศิลปินไม่พร้อมจะไปด้วย แบบนี้มันก็แย่นะครับ ก็จะทำให้คุณภาพของโชว์หรือองค์กรตกต่ำอย่างแน่นอนนะครับ เพราะความไม่มีมาตรฐานที่ชัดเจนนะครับ มันจะมีความเสียหายเกิดขึ้นกับองค์กรอย่างแน่นอนนะครับ FC เพราะว่าองค์กรเจริญเติบโตขึ้นทุกวันนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ งานจองเข้ามานี่เพียบเลยนะครับ FC เพราะฉะนั้นศิลปินที่ไม่ได้อยู่ประจำก็คงต้องเลือกอนาคตของตนเองแล้วนะครับ ว่าปีหน้าจะเดินต่อไปกับวง หรือจะไปทำงานประจำของตนเอง หรือวงหมอลำของตนเองนะครับ FC มันก็ต้องเลือกทางเดินของตนเองแล้วว่าจะไปทางไหนนะครับ FC ทุกท่าน อันนี้ก็เข้าใจบอสบิ๊กนะครับ ผู้นำองค์กรนะครับ ย่อมต้องการให้องค์กรพัฒนานะครับ ในความที่มีมาตรฐานเดียวกันนะครับ และอีกอย่างหนึ่งบอสบิ๊กก็พร้อมที่จะดันทุกคนนะครับ อยากทำโชว์ให้ออกมาให้ทุกคนได้เด่นเท่ากันนะครับ ซึ่งมันจะต้องทุ่มเทมากๆเลยนะครับ ในการฝึกซ้อมนะครับ FC ปีหน้าเติบโตขึ้นองค์กรจะต้องมีมาตรฐานที่ชัดเจนเป็นระนาบเดียวกันนะครับ ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามระบบที่บอสบิ๊กวางเอาไว้นะครับ FC ทุกท่าน และเชื่อว่าคนที่เลือกเดินสายไปกับวง ไปกับบอสบิ๊กนะครับ ทุกคนจะเด่นเท่ากัน และมีแสงสว่างส่องถึง นั่นก็หมายถึงว่า เตรียมตัวเตรียมใจอ้าแขนรับเงินรับทองที่จะเข้ามาได้เลยนะครับ FC เรียกได้ว่าทุกคนที่เดินสายไปกับวง เตรียมตัวรวยกันได้เลยนะครับ 100% ล่ำซำแน่นอนนะครับ FC ทุกท่าน แต่คนที่ตัดสินใจไม่ไปต่อไม่เดินสายไปกับวง อันนี้ก็เป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของศิลปินท่านนั้นๆนะครับ ว่าศิลปินท่านนั้นจะตัดสินใจอย่างไรนะครับ กับอนาคตของตัวเองนะครับ FC ทุกท่าน เพราะว่านโยบาย ของวงปีหน้านะครับ ก็ถูกวางไว้อย่างชัดเจนแล้วนะครับ บอสบิ๊กพูดเมื่อคืนนี้นะครับ เพื่อความเป็นมาตรฐานขององค์กรนะครับ ให้เป็นในทางเดียวกันนะครับ อย่างครูจูนี่ก็เป็นครูต้องสอนหนังสือตามโรงเรียนนะครับ ซึ่งเป็นงานประจำ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าครูจูนี่จะตัดสินใจแบบไหนนะครับ ก็ต้องให้เกียรติครูจูนี่เป็นผู้ตัดสินใจเองนะครับ อนาคตของตนเองก็ต้องตัดสินใจเองนะครับ FC และหมอลำซิ่งวิเชียรชัยเลิศนะครับ ปีหน้าคงจะตัดสินใจนะครับว่าจะเดินหน้าต่อหรือจะถอยหลังไปทำวงของตนเองนะครับ อันนี้ก็ต้องให้เกียรติศิลปินนะครับ ที่จะตัดสินใจเองนะครับ อนาคตของตนเองนะครับ FC ทุกท่านเราก็ไม่ว่ากันนะครับ หากไม่ไปต่อกับวงนะครับ แสงอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ FC ทุกท่าน เราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับ ท่านแรกก็บอกว่าเข้าใจที่สุดค่ะ คือบอสต้องเข้าสู่ระบบเต็มตัว เพราะวงใหญ่ขึ้นงานเยอะขึ้น และเรา FC ก็ไม่อยากให้บอสต้องมาเช็คว่าคนนี้คนนั้นจะมาได้ไหม คนนี้จะว่างไหม เราไม่อยากใช้คำว่าบางคนจับปลาสองมือ คือมันต้องเลือกค่ะ เห็นใจบอสสุดๆ และเราก็รักทุกคนในค่ายจริงๆค่ะนะครับ ท่านต่อมาก็บอกว่าบอสทำถูกแล้วค่ะ เวลาที่ไลฟ์สดจะเจอคำถามประจำว่าวันนี้คนนี้คนนั้นมาไหมนะครับ ถ้าเป็นศิลปินประจำวงทุกอย่างมันจะราบรื่น และเป็นระบบไปตามสเต็ปค่ะนะครับ FC ท่านสุดท้ายก็บอกว่าบอสวางแผนถูกแล้ว ในบริบทที่ศิลปินวงจะเที่ยวไปไปมามาโดยไม่สแตนบายที่วงมันค่อนข้างยุ่งยาก ไหนจะต้องซ้อมโชว์ด้วยกัน ไหนจะต้องลงทุนสร้างสรรค์โชว์ให้ศิลปินแต่ละคนให้ชัดเจนเป็นรูปธรรม เข้าใจแกนะนะครับ นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะครับ FC ในเมื่อระบบของมันใหญ่ขึ้น 5 ชั่วโมงเต็มนะครับ เวลาเดินสายก็พากันไปหมด มันจะพร้อมเพรียงกันนะครับ เวลาซ้อมก็จะอยู่ซ้อมพร้อมเพรียงกันหมดนะครับ ทำให้โชว์ต่างๆ นี้ออกมาดีได้มาตรฐานที่สูงขึ้นนะครับ ระบบงานก็จะเสถียรในการวางสคริปต์ต่างๆ จะได้ราบรื่นง่ายแก่การจัดโชว์นะครับ FC ที่สำคัญเลยนะครับ คุณภาพของงานโชว์จะดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ FC ทุกท่าน แต่สำหรับผู้ที่ไม่สามารถเดินไปต่อกับวง อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะครับ เราต้องยอมรับการตัดสินใจของศิลปินท่านนั้นๆนะครับ คนเราความสะดวกมันมีไม่เหมือนกันนะครับ บางคนเขาอาจจะสะดวก บางคนอาจจะไม่สะดวกในการเดินสายนะครับ FC ทุกท่าน